สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มาอีกแล้วพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วปีนี้เนาะค่ะพี่น้องเห็ดค่ะพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องเบิ่งแน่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 พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ เห็นเห็ดงามอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่ อ่าอันนี้เบิ่งแน่พี่น้องอันนี้ก็งามนี่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็สวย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  นี่ดอกหนึ่งก็มีเห็ดเอ่อ ดินแบบบ่แน่นเนาะค่ะพี่น้องมีต้นเฟิร์นต้นหยังหลายๆนี่ดินดำๆนี่โอ้ยเห็ดงามคักเด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่จุ่มนี่ จุ่มนี่ได้ห้าหกดอกเนาะพี่น้องเห็นไหมอ้าวเห็นไหมเดี๋ยวมีอีกมีอีกพี่น้องมีอีก พี่พี่ป้าพี่น้องพี่น้องเบิ่งแน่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  พี่น้องนี่เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง นี่จุ่มนี่จุ่มนี่ออกเบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่ นี่เบิ่งแน่ต่อไม้เก่าเนาะค่ะเนาะ ไม้ผุไม้ออกเนาะโอ้ยดอกงามเลยพี่น้อง ดอกงามดอกงามดอกงามเบิ่งแน่เบิ่งแน่เพิ่นออกมา อ่านี่อันหนึ่งอันหนึ่งพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ สะออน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  จุ่มเป็นแกงได้ได้เป็นแกงเลยดอกขนาดนี้พี่น้องเอ้ยสิบดอก
นี่พี่น้องแบบนี้เด้อกำลังแกงแซ่บพี่น้อง ตะเปาะแตะแปะยำ ปัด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 เด้อพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ แกงส้มก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อใส่ ใบมะขามก็ว่าไปเนาะค่ะผักออกแบบบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง นี่กำลังแซ่บกำลังแซ่บเลยนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
ดอกแบบนี้ก็ดอกหนางามพี่น้องมื้อเนี้ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเราเห็นอีกดอกหนึ่งป๊าด คันได้แบบนี้พี่น้องเฮ้ยเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย เบิ่งเด้อพี่น้องนี่โอ้ย ดอกงามคักดอกงามคักพี่น้อง สุดยอดเลย อวบน่ากินพี่น้องนี่แซ่บเลยเนี่ยดอกแบบนี้พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งเด้อคล้ายกันหลายบ่นี่แต่ว่าขาเขาเป็นสีแบบนี้นะคะพี่น้องเห็นบ่นะคะคือความแตกต่างนะคะถ้าเขาอยู่คนเดียวนี่เห็นบ่คือกันหลายๆเลย นะคะ
เบิ่งดอกเห็ดประเทศอังกฤษเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกตะมุตะมิ อ่า ดอกตะมุตะมิจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง แกงนี่กำลังแซ่บเลยเด้อค่ะ นี่ยำป๊อดๆเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ดอกขนาดนี้นะคะ เพิ่งออกนะคะ ออกกะสิบ่ทันคนเก็บแล้วพี่น้อง เห็ด เห็ดทั้งเฮาแต่อยากอายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ดอกน้อย อุบะ ดอกน้อยคัก ดอกน้อยแน่ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ <laughs> แต่ว่าอยากบอกว่ากินแซ่บแซ่บเลยค่ะเด้อ นี่แซ่บแห้งๆเลย เห็นบ่พี่น้อง ตุมุติมิอยู่ เนี่ย นี่คือดอกที่สี่ของจุ่มนี่แล้วพี่น้องนี่ เนี่ย ดอกกำลังสิแซ่บด้วยค่ะพี่น้องนี่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ดอกนึง อืม ถ้าช่วงเห็ดช่วงนี้คันเขาออกเขาก็สิออกเป็น มีหมู่นี่จักนิดน้อย พอให้มีแห้ง <laughs> พี่น้องซะแล้ว ก็จังเห็นเมื่อกี้นี่เห็นอยู่อีกดอกนึง อ่า โอเค ดอกตะเปาะแตะแปะ มีอีกบ่เนาะ กำลังกินแซ่บพี่น้องนี่ พี่น้อง เห็ดนี่ออก แถวนี้ออกตุมุติมิอยู่เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย อ่า นี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เห็ดเพิ่นกำลังออกเนาะ อืม เป็นจีอยู่พี่น้อง อ่า เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย สองดอกพุ่น พุ่นดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ อ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ว้าย ตุปุติมีอยู่เบิ่งเนี่ยพี่น้องพี่น้อง อ้าย ดอกน้อย ดอกจีเนาะบ้านเฮาเอิ้นดอกจีเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ป๊าด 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 เบิ่งเด้อ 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 เอามา มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง สะออน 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 หม่องนี้ได้แกงหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ แกงหนึ่งเลย แกงหนึ่งเลยแถวนี้ เบิ่งพี่น้อง เก็บเห็ดสองชั่วโมงแล้วพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละยังบ่เต็มกระตาเลย <laughs> โอ้ย เอาเบิ่งของเอ้ยน้อยเนี่ย <laughs> อึดอยาก จะเป็นบ่คือเห็ดทางอื่นคือเขาเจ้าเนาะ เนี่ย แต่ว่าเห็ดกำลังเป็นตาแซ่บ ตุปูติปีอยู่พุ่นน่ะ มีแต่ดอกหนาๆดอกใหญ่ๆงามๆของเอ้ยน้อยก็ได้เบิ่งเนี่ย อืม เบิ่งเนี่ยพี่น้อง พุ่น เพิ่นได้แต่ดอก สะอ่อน เห็ดเกาลัด เห็ดผึ้งเกาลัดพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ปื๊ด เอ้ยน้อยเราได้ดอก ปื๊ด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  เบิ่งเนี่ย <laughs> แกงแซ่บๆเนาะเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
เขา บ้านเมืองไทยเขาเอิ้นเห็ดเผิ้งเขาดงเด้เนี่ย
อืม อืม
บัดใดพวกตัวหูเห็ดสิออกเนาะ
พี่น้อง นี่แหละคือเห็ดของอังกฤษนะคะพี่น้องเห็ดประเทศอังกฤษเป็นจังซี่นี่เห็ดเริ่มออกใหม่เนาะค่ะเห็ดเห็ดเกาลัดพี่น้องอ่ากินกำลังแซ่บเลยเด้อค่ะเด้อตอนนี้คนหลายเนาะค่ะพี่น้องจะเป็นหลายค่ะเห็ดออกบ่ทันพี่น้องเอ้ยถ้าได้จังซี่นะคะดอกส่ำนี้นะคะหาดอกก็อิ่มแล้วเนี่ยดอกกำลังสวยเลยเดี๋ยวให้เบิ่งนะคะเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเห็นว่า <laughs> หาตั้งบักโดนสองชั่วโมงพี่น้องนี่สองชั่วโมงเฮา
ปกติสองชั่วโมงเต็มกระตา
ปกตินี่สองชั่วโมงนี่แมนเต็มกระตาประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้นะเห็นบ่พี่น้อง <laughs> ตอนนี้นะคะยากแล้วพี่น้องเฮ็ดนะคะอ่ามีคนเอาไปขายพร้อมเนาะค่ะพี่น้องมีเขาเขาขายในตลาดในในเมืองนี่เนาะค่ะเนาะนะคะเฮาสังเกตเบิ่งว่าเป็นหยังอันประเทศอื่นเนาะค่ะโดยเฉพาะโปแลนด์เพิ่นจึงมาเก็บกันหลายหลายเนาะค่ะเนาะอ่า
เก็บไปขาย
เฮาเพิ่งไปฮู้ว่าอยู่ในตลาดแม่นค่ะเอื้อยในตลาดเขาเจ้าอันนี้ขายแต่เฮายังบ่ได้ถามเนาะค่ะบ่ได้ยังบ่ฮู้ว่ากิโลเท่าใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องอ่านึกถึงตอนเป็นเด็กน้อยอยู่แถวบ้านแม่เอื้อย <laughs> ยามไปเก็บเห็ดดังโงกนี่ก็สิมีแม่ค้ามาแล้วบ้านเจ้ามีบ่เอื้อย
บ่
แม่ค้านี่อันท่าอยู่อันทางเข้าบ้านแล้วเอื้อยบ้านข่อยเป็นเออบ้านข่อยเนี่ยบ้านไกลภูเนาะ
อืมบ่มีบ้านโตทางนั้นเนาะ อืม บ้านภู
อ่าบ้านเป็นบ้านนอกอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ก่อนนี่ก็สิมีแม่ค้าเพิ่นเอาตาชั่งมาวางไว้แล้วมาขายเนี่ยจำได้บ่ได้ว่ากิโลเท่าใดนะคะ
อืม บ้านพี่มีแต่
มันหลายมันโดนปีคักมันก็เกือบประมาณโอ้ยสี่สิบกว่าปีเนาะพี่น้องนะคะเว้าถึง
บ้านพี่มีแต่อั่นแจกกันกิน
อ่า
แล้วก็สิบ่มีปานนั้น
บ้านใกล้ป่า
บ้านทางภูไทนะ
หน้าเฮ็ดมานี่ก็คนก็จั่งซี้ล่ะค่ะคืออยู่ในประเทศอังกฤษนี่แหละแตกซวดซวดนะได้ยินแต่เสียงฮ้องหากันอยู่ยาวยาวนะคะอ่าตีสี่ตีห้าก็พากันไปเป็นเด็กน้อยยังจำได้เนาะค่ะนี่
แต่กี้ไต้ไฟฉายไปเนาะ
อ่าแล้วทุกมื้อนี่ช่วงหลังๆมาก็ได้ยินข่าวว่าเอาไฟฉายแม่นไต่
อืม ไต้ อืม แต่กี้บ้านบ่รู้ไต้
ไปไต่หาเอาเห็ดนะพี่น้อง
แต่กี้บ่รู้
ต่อไปแถวนี่ก็สิหากินยากประเทศอังกฤษเนี่ยแถวของเฮาเนาะค่ะเนาะมี
อืม
คนประเทศอื่นมาอยู่หลายนี่ก็สิในป่านี่นะคะก็สิหากินยากแบบนี้ล่ะค่ะอ่าเพราะฉะนั้นเฮามีแล้วเฮามาเก็บมื้อนี้เฮาเก็บเต็มที่เนาะพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ <laughs>
มีแต่ดอกตูมกำลังเกิด
ดอกกำลังงามดอกกำลังงามมาสองคนกับเอื้อยน้อยนะคะแต่ว่าเฮาก็เห็นหลายคนอยู่สี่ห้าคนอย่างนี่ขนาดมือธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะอ่าเดี๋ยวเฮาสิไปเก็บอีกป่าหนึ่งนะคะลองเบิ่งนะคะป่าเก่าเฮาเขาออกหลายออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นะคะเก็บเขาอ่ามาเมื่อกี้นี่เดี๋ยวสิไปวนหา